ความคืบหน้าการนิรโทษกรรมคดีการเมืองเพื่อความยุติธรรมนิติรัฐนิติธรรมแก้วิกฤตทางการเมืองและพี่น้องคนไทยที่เห็นต่างไม่ต้องติดคุกไม่ต้องลิ้ต่อไปขอเชิญคุณพิธาลิมเจริญรั์ครับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิมเจริญรันฐบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานใน3เรื่องดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่1คือการทําให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าโปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงเรื่องที่2คือความคืบหน้าการนิรโทษกรรมคดีการเมืองเพื่อความยุติธรรมนิติรัฐนิติธรรมแก้วิกฤตทางการเมืองและพี่น้องคนไทยที่เห็นต่างไม่ต้องติดคุก ไม่ต้องลีภัยเรื่องที่3คือการแก้ไขกฎหมายเพื่อปฏิรูปกองทัพอันได้แก่ร่างพรบรจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่พักก้าวไกลได้ยื่นและได้บรรจุในร่างวาระของสภาแล้วร่างพรบกฎอายการศึกและร่างพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรซึ่งติดอยู่ที่นายกเพราะถูกตีความว่าเป็นพรบการเงิน ทั้งหมดนี้เพื่อปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยเป็นของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงทั้งหมด3ประเด็นที่กล่าวมาข้างต้นนั้นไม่ใช่เรื่องอื่นไกลแต่เป็นเนื้อหาในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ที่พวกเราพักการเมืองต่างๆเคยทำร่วมกันเมื่อวันที่3กรกฎาคม2566หรือวันนี้เมื่อ1ปีที่แล้วพอดิบพอดี โดย MOU ฉบับที่ผมกล่าวนี้ไม่ใช่ MOU จัดตั้งรัฐบาลที่เราทำได้ไม่สำเร็จซึ่งก็ไม่เป็นไรครับแต่เป็น MOU ฉบับที่เกี่ยวกับการร่วมเสนอชื่อบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองท่านที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันพร้อมกับสัญญาในการผลักดันวาระที่ก้าวหน้าเพื่อประชาชนตาม3ประเด็นที่ผมได้กล่าวไปข้างตน้นดังนั้น ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานเพื่อฝากไปยังนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีผู้แทนราษฎรรวมทั้งพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ร่วมผักดนันตามที่เคยสัญญาไว้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุดด้วยขอความกรุณาท่านประธานด้วยครับ